สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้รถไถเมือพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
FC ถามว่าน้องเอิญเป็นหยังคือบ่เห็นลงคลิป <laughs> เบิ่งในกะลอกกะพ่อยกะลอกเบิ่งแน่นะ เห็นอันบักหำยืนเอาใส่ก็ไปยืนนำ จะแม่นซาดบักกะลอกไง อีกะลอกนะ นะ โอ้ย
มันจะออก
พากันเมือบ้านโนนาโมงพี่น้องเอ้ย บ่เมือหยังเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่ผู้ โอ้ <laughs> เอา อ่ะนะ มื้อนี้นะ นะ โอ้ย จะแม่นเป็นตาซัง โอ้ย
มายืนเคียงข้างมึงแทน ยืนเคียงข้างอีกก็ได้ เก็บเอา
บักหำเฮ็ดหยังอันนั้นลูก
เก็บเอาผ้านม
เออ บ่วัง เว้าเป็นเบิด ถ้าได้เว้าก็ได้พี่น้องเอ้ย รอลุ้นรอชมเนาะพี่น้อง ว่าสิพากันเมือหยังเนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้ผู้บืนสิบืนออกบ่ ฮอดครัวบ้านเฮาแล้วพี่น้อง บ่แม่นบ้านเฮา บ้านเฮาอะไรเนาะ บ้านนาโมงพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขี่รถไถพี่น้องเอ้ย โอ้ย หงายเงิบรถพี่น้องเอ้ย
เอา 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 บ่แม่นเอา เอา
เขาเฮ็ดครัวพี่น้อง โอ้
กันเจือน
ทางลงก็ เออ เขาเฮ็ดกันเจือนนี่นี่เนาะ มันสิอยู่ติ ว่าเอิ้น เขาต่อออกไปได้แม่นบ่ครัวนะ แม่นอยู่ เขาต่อออกแล้วเนาะ
ยัง
เขาต่อออกแล้วเนาะ
เฮ็ดเสามันนี่ได้เนาะ
เออ ข้างนี้นะกันเจือนแล้วเรียบร้อยแล้ว ต่อออกไปพี่น้องเอ้ย บืนห้วยตอนนี้นะ เขาก็ลงมาเฮ็ด เริ่มลงมาลังลงมาเฮ็ดครัวแล้ว เอาปู่ซินเพิ่นก็ลงมาเฮ็ดแหละพี่น้อง เบา เอาจอดรถไปอยู่ป่าแท้ น้องเคยหลา
จอดรถจอดรถอีกค่ะ
เอาไปดีกว่า ฮอดไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ไปมุง
สิลงให้เจ้าอยู่บ่
ลงมาลูก
ลงพี่น้องเอ้ย
ป้าดอีไผมึงขึ้นกูสิย่อมึงขึ้นบ่ แม่มันหัวควันน้ำมึงขึ้นกูสิย่อมึงขึ้นบ่ เฮ้ยมาย่อมันในเจ็บแขนด้วยห้ามมันในแขนกูสิหักนี่
แกมือเดียวนั่นแล้ว
เอิ้นเฮาก็สิบ่ได้บ่เนาะ
โอ้ย
<laughs> สองคน
นั่งแกมันก็ได้ละช่องมือละ20,000กูแกนะกูบ่
ร้อยเท่าใดหมื่นละเท่าใดแม่
หมื่น50,000ลงตั้งชื่อ
โอ้ยเฮาก็ขาย
ตามไปคอน้ำยาติ้งเด้อ
ไปพอเอาโลด
ยา คอในมะขามน่ะก็เอา
แม่ใหญ่เพิ่นแก่มะขามขายพี่น้องเอ้ย
แกมาค้ามขายพี่น้องหาก็ได้
สบายดีพี่น้องตรงดุ่มตรงบงแจนานอนมาละ
ก็ให้ระบาดไปเห็นเลยบ่แล้วบ่ให้ไปคุลัง
62,000
โอ้ย กูไปงานเจ้าบ่
ไม่หูอยู่ว่าบ่มีคน
ถ้าแม่เพิ่นเข้ามาเฮ็ดครัวพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละเด็ก มาเฮ็ดกับบ่ได้มา
เจ้าของมาก็ไว้กับเรา
บ้านนี่ก็ ไปมาเห็นกับงัวเฮางัวมัน
มาตอนแรก
ป้าเฮากะสวยแหละ
กินนะจม
ไปพากันไปหาฉันเอา
ไปลูกไปไป
ป้า
พอโลดน้ำยานะ
ไปมึงจะไปเห็ดครัวนะแม่บ่
เป็นให้อีดอก
ไปบ่เห็ดครัวนะแม่
ซื้อไว้เป็นหยัง
<laughs>
จะไปขี่รถไถน่ะ
ป้าพี่น้องเมื่อนำกันอยู่หน้าพุ่นแหละถ้าแม่เพิ่นสิไปเฮ็ดครัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
เบิ่งเด้อนมเฮือนปะบุ
มื้อวาน เล่าเรื่องอันแม่ถ้าแม่เพิ่นสิเล่าเรื่องอัน
อีหน้าใหญ่หนนะพากันน้ำลงไปเบิ่ง
เบิ่งอยู่ไส
ทางเขาพี่ประสา
จับแก้ทั้งหมดเลยใช่ไหมนะ
อันผู้หนึ่งนะอีหยังบ่มีหัวบ่ผู้หนึ่งนะตาโกนมาซะ
มันก็กลายหมื่นแน่แค่นี้เลยนะ ปูมันก็กลายแล้วละหมื่น
เดือน เอาใหม่คำหนึ่งอะเด้
เออๆ
มาค้ามกินอันนี้
อืม
ฝาดหมดสอง
ยืนมือ จับบ่ากันอยู่ว่าซั่น
ช่องผัวเมียบ่
นำกันลงไป
อืม
นะใส่อ้ายจะเห็นนะใส่อ้ายนะนี่นะเจ้าจะเข้าไปช่วยว่ะ
อีหยัง
อืม
อันบ่แม่นเจ้าร้อนติไอ้เบนบ่เมื่อคืนนี่อ้ายนอนอีบอ้ายนอนเบิดคืนว่าซะเห็นผีทางกับพี่ประสาว่าซะ
อืม อืม
ผู้หนึ่งน่ะบ่มีหัวบ่ผู้หนึ่งยืนตาโกนกูอยู่ว่าซะ
อื
มื้ออันจะมาไปอันเฮ็ดกินอัน
ม เป็นตาย้านดีพี่น้องเอ้ย
เพื่อนแม่อีมินได้ไหม
ไปไป
เห็นผีอยู่อุ้ย
ผู้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะบ่ได้แม่นว่าทงเดียวไม่ใหญ่นะสองทงผู้ได้แล้วหมื่นปลายพี่น้องเอ้ย ไปรอลุ้นรอชมนำกันนะพี่น้องเนาะ ออกหน้าผู้แหละ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ยได้ซองกระสอบ ยังบ่เบิดได้พี่น้องเอ้ย
น้องปาน
ซองกระสอบ
กินละลาย
ยังบ่เบิดยังหลาย ถ้าได้ก็ได้อยู่ประมาณ3-4กระสอบบ่
ตัดปืนมันก็ไปแล้วปุ้ยนี่ โอ้มันยิงได้อยู่ ฮะ
เดี๋ยวจะสอบ
มันโอ้ยกูบ่ยิงแล้วมันขาดที่ปากกู
น้องอันนี้พระจักมาแต่ทางใดพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นหมา
โอ้ ยกขึ้นนะแม่เฮ้ย สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยได้ซองกระสอบครึ่งสิเมื่อแกพี่น้องเอ้ย รอลุ้นนำกันว่าสิ ได้จักหมื่นได้จักแสน
แล้วมันสิบ่เหี่ยบ่
เอาตั้งทางหน้าผู้
อย่าง
มาข้าว
บอกมันเลยเอ้ย น้องมึงเนี่ย
ยังบ่ทันได้ไปเอาสิเมื่ออันนะซะก่อน
สูปอกมันแล้วโลด กูจะเก็บเอง กูเก็บกูจะเอาไปให้เทละสอบเทละสอบ เดี๋ยวเก็บเงิน ที่เดียวกู
คิดว่าเก็บเงิน
ที่เดียวมาซื้อฝากแล้วกูเก็บเก่งเงิน
พูน
ลองเพลงลองเพลง ลองเพลงฟังนะ ที่ไปหาปาดแยงมันยิบเห็ดมุ่งลายเสียก่อน แต่กูโคตร
ไหน
โคตรโคตรเลย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยฮ้อน ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายแล้วจัก
เนี่ยกูบ่ได้ถ่ายใช่ไหม
ของนอกมันไปใช้ก่อนนี่
เฮ็ดงาน นับแต่12 โมง
ได้ครึ่งกระสอบพี่น้องเอ้ยกระสอบนี่นะคะบ่เต็มค่ะ
อันนั้นเก็บออกเลยเด้อ นั่นนะ อันนี้มันกันก็เอาเมื่อปลาแต่ตัวนี้ ตัวนี้ปลาหนึ่งแล้ว
ขี้มูกเจ้าหานะลูก เย็ดเย็ดเย็ด มามาให้แม่มามาแม่เอาไว้มา พอน้องแทนก็เอาพี่น้องเอ้ยพากันเมื่อย ฮ้อน น้องอันนี้ลงมามาผัดเก็บแล้วพอดีน้องอันนี้ดวงดีแท้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยทั้งฮ้อน
ยังบ่สุกอยู่หมูหมูนะ
แดดแห้งได้มื้อนี้นะ กินข้าวแล้วบ่ว่าจังเมื่อนี่
อ๋อมันกินเพื่อนหมดแล้วพากันเมื่อรถ
กินข้าวเที่ยงกับหยังอีเด้ ข้าวปุ้นก็บ่ได้ซื้อไว้
เอามาคุงอ่ะเมื่อพากันไปตามกินอยู่เพื่อนพอ
เมื่อแม่กินแกงขี้เหล็กน้ำยังไง
เขียดก็มีอยู่ในทางนั่นน่ะ กินเขียดดังว่ากินเขียดตัว
หนังใช้กับค่ะ วาโน่นี่ร้าน เออมันเป็นหยัง เก่ง หมอเป็นหยังเนี่ย
ว่าย
ถามบ่ถือนี่นะ
น่า
งามะขาม
ง่ายง่ายอยู่
<laughs>
กูบ่ชั่วเอาละเอาลูกไปกับบ่กุ๊บมึงแน่ในศพนะบ่แพทย์ได้เห็นนะ ลูก เอาอีกเลย
<laughs>
ในซบนะมีอีกแล้ว
คน ของค้า ล้มแล้วก็มาเนี่ย ลูกชิ้นเต็มปากอยู่ ต้องใช้หย่ำซบเจ้าของแหละ
ฮะ โอ้โหชุบนะชู
ถ้าก็เบ่งขึ้นอีกว่าเป็นหวัดอีกแหละ
ชุบนะกะ
เป็นหวัดเป็นไออีกแหละ
ไปไปเก็บกระตุกนอกกระตุกน้ำขึ้น
มันเป็นโตแล้วกูสิยิงแม่มันถิ่มนะ
เก็บแล้วก็
เมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย นี่เด้อไม่สาวเด้อ
เออ ตามมาคุมกิน ทอดไข่ ซื้อไก่มาทอด เดี๋ยวพากันแม่ได้ แม่ไปดินลงเตียงเนาะ เนี่ย
ไปพี่น้องไปแบะเที่ยงค่ะแม่ เออ เออ โอ้ถ้าแม่มาพอดีพี่น้องเอ้ย
ลงหัวไปนะจ้า
เออกะเลาะมึงกะอึดยืดบ่อนยืดเนาะกะเลาะมึงกะเนาะ เอิญมาค้ามลบแล้ว นี่มันบ่ลบไปทางหน้ามันยังลบมาทางหน้า